สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาฮับเปิดใจครั้งแรกหลังถูกพิธีกรดังแฉถูกดาราสาวมอม้าล้วงงูหลังกลายเป็นกระแสข่าวร้อนแรงกับคำใบ้ถึงดาราสาวอักษรย่อมอม้ารับตกใจกับเหตุการณ์ล้วงงูพระเอกหนุ่มกลางกองล่าสุดนักแสดงหนุ่มชาฮับได้ออกมาเปิดใจผ่านไบรท์ทูเดย์ว่าจริงๆตอนนี้ตนเองไม่ได้เป็นแค่นักแสดงอย่างเดียวเพราะตนมีงานประจำเป็นสจ๊วตที่สายการบินแห่งหนึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นมากพอสมควรเพราะมันไปกระทบทั้งภาพลักษณ์และองค์กรที่ตนเองทำงานอยู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นตนกำลังถ่ายซีรีส์เช็คเอาท์คืนนั้นกับนายบนดาวเหนือทุกคนก็เร่งถ่ายทำรวมถึงตัวเองก็เครียดกับบทมากๆไม่อยากให้อะไรมากระทบกับสมาธิแต่ในเมื่อเรื่องราวมันเกิดขึ้นเกินกว่าที่ตนเองจะรับมือก็ต้องให้ทางค่ายดำเนินการต่ออย่างที่พี่ๆสื่อมวลชนได้รับข่าวไปสำหรับคนที่เป็นห่วงที่สุดก็น่าจะเป็นคุณแม่เพราะตอนนี้เขาก็เครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและถ้าเกิดมีอะไรมากระทบกับผมไปกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จะรู้สึกอย่างไรวันนี้ที่ออกมาพูดอยากจะขอฝากข้อความถึงพี่เต๋าทีวีภูว่าทำไมพี่ถึงเอารูปผมมาประกอบข่าวที่ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็ความรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของผมขนาดนี้และทำไมถึงไม่กรองข่าวให้ดีก่อนอย่างที่บอกไปว่าหลังจากนี้ผมได้รับผลกระทบอะไรไม่ว่าจะมุมใดมุมหนึ่งพี่จะรับผิดชอบชีวิตผมได้ไหมแล้วจะรับผิดชอบยังไงในส่วนที่พี่แกปเปอร์บอกว่าจะให้มาขอโทษตรงนี้ผมขอให้เป็นการตัดสินใจตามความเหมาะสมของผู้ใหญ่เลยจริงๆข่าวแบบนี้ไม่สมควรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะกับใครก็ตามนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจและผู้ใหญ่ทุกคนที่คอยสนับสนุนผมหวังว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงด้วยดีที่สุดแล้วก็สัญญาว่าจะพยายามตั้งใจทำงานต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ